ดวงรายเดือนนะคะของชาวราศีธนูนะ ธนูคือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ ถึง ยี่สิบ ธันวานะ เป็นโหราศาสตร์สากล ชาวราศีธนูเนี่ยดาวพฤหัสนะอยู่ที่เรือนคู่ครองนะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องแบบเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับผู้คนน่ะ เออ เจอกลุ่มคนผู้คนเยอะนะคะ ที่ผ่านมาก็มีถอยหลัง มันมีช่วงที่ต้องเหมือนปรับเปลี่ยนแก้ไข แต่ว่าดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ในเรือนคู่ครอง เพราะฉะนั้นตัวคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอคนรักคนถูกใจได้ด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวดังดาวพุธดาวอังคาร ดาวศุกร์ถอยหลังก็ชาวราศีธนูถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับความรักเก่าๆนะคะ อืม สิ่งเก่าๆที่มันผ่านไปแล้วก็มีโอกาสลุ้นนะว่าความรักเก่าอาจจะกลับคืนมา ในช่วงใกล้ๆนี้นะคะ ในช่วงใกล้ๆนี้แล้วก็มันจะมีฟูลมูนอยู่ในเรือน เอ่อ เรือนการเงินด้วยนะ สำหรับชาวราศีธนู เพราะฉะนั้นถ้าใครจะลงทุนนะ เงินค่าพวกแบบ เอ่อ เงินค่าคอม อะไรอย่างเงี้ย เงินลงทุน กู้หนี้ยืมสินอะไรก็มีโอกาสที่จะดีนะ แต่ช่วงต้นเดือนมันจะเหมือนมีความร้อนใจ หรือว่ารอคอยเงินตกเบิก เงินค่าคอมเนี่ยมันจะเหมือนร้อนใจนิดนึง พอเข้าประมาณสักกลางเดือนน่ะ ความสบายใจมันจะเริ่มมาแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะมี อ่า เรื่องการงาน เรื่องจับกับบุญเก่าด้วยนะคะ มันจะมีฟูลมูนในส่วนของเรื่องการงาน เพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวราศีธนูเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เดินทางต่างประเทศ หรือมันจะมีความสำเร็จในเรื่องการงานเข้ามานะ พฤหัสไม่ได้ทำมุมแย่ยิ่งถ้าหากว่าคุณทำอะไรเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะ การเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับนวัตกรรมความทันสมัยออนไลน์อะไรเงี้ย งานพวกกลุ่มพวกเนี้ย คุณจะสามารถนะจับเงินได้เป็นกอบเป็นกำได้เลย เพราะพลูโตทำมุมดีกับพฤหัส ชาวราศีธนูเนี่ยเป็นราศีหนึ่งที่คุณจะต้องศึกษาหาความรู้อยู่เรื่อยๆนะคะ คุณไม่สามารถหยุดนิ่งได้ คุณจะมีความเป็นครูอยู่ในตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย พลูโตที่เข้าไปอยู่ในเรือนการเงินแล้วทำมุมดีกับพฤหัส ถ้าคุณหยุดนิ่ง คุณไม่ตามกระแส คุณแบบเป็นอะไรที่อยากจะอยู่คนเดียวนะ มันปิดกั้นช่องทางการเงินคุณเต็มที่เลยนะ แล้วก็มันกำลังทำมุมดี มันเป็นโอกาสของคุณ เพราะฉะนั้นใครที่ย่อท้อหรือแบบเพิ่งประสบผลที่ไม่ดีมาเพราะดาวพฤหัสมันถอยหลังไง มันเพิ่งเดินหน้า ใครที่ยังรู้สึกแบบฟื้นไม่ได้เนี่ยเร่งตัวเองนะ ศึกษาหาความรู้ขยับขยายตัวเองนะคะ มันมีโอกาสที่ตัวคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีช่องทางการเงินก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ คราวนี้ดาวอาทิตย์กับดาวพุธเนี่ยก็อยู่ในเรือนของสังคมแล้วก็บ้าน มันอาจจะมีปัญหาเรื่องที่บ้าน ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ทำงานมันจะดูหงุดหงิดอะไรเงี้ย ย้ายบ้านเปลี่ยนบ้าน หรือมันมีแบบปัญหาที่ต้องเดินทางไปเดินทางมาระหว่างบ้านกับที่ทำงานก็ เราต้องเสียเงินอะไรอย่างเงี้ย ก็ระมัดระวังหน่อยละกัน แต่มันอาจจะเป็นช่วงสั้นๆค่ะ เดือนสองเดือน ช่วงนี้ก็ มันอาจจะมีการใช้จ่ายด้านการเงินเยอะหน่อย ก็ ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายนะ สำหรับใครก็ตามที่ทำด้านงานขายเป็นเซลล์นะ เอ่อ ในหน้าการบริการอะไรเงี้ย ก็ service ดีๆนะ service ด้วยความใจเย็น ลูกค้าอาจจะใจร้อน ถ้าคุณ service ดี service ถึงนะ คุณจะสามารถได้รับเงิน ได้รับทิปนะ ได้รับ เอ่อ รายได้จากการบริการ ทำให้ผู้คนแบบพอใจ พอใจกับทั้งสินค้าแล้วก็บริการของคุณ ก็มันยังเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างดีนะคะ ชาวราศีธนู เดี๋ยวจะมี solar eclipse ในเรือนของคู่รัก แล้วก็พฤหัสอยู่ในเรือนคู่ครองด้วย มีโอกาสที่จะเจอคู่นะคะ ก็เปิดตัวเปลี่ยนแปลง change ตัวเอง เปิดรับโชคลาภ เป็นพลังบวก แต่ว่าดวงคุณปีนี้ค่อนข้างดี ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ คู่รักก็ขอให้เจอคนที่ถูกใจนะคะ